รถพังทำยังไงดี สดชื่นจังเลย
โอ้มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ มีแบบที่อยู่ในหนังอ่ะ
มันอยู่ข้างๆคืออะไรอ่ะ
อ่า
มันจะมีความหมายนะแต่ละอันอ่ะ
อ๋อค่ะ โหอะไรนะ
yimyam TV วันนี้เช้าแล้วเหรอ วันนี้มีนัดไปเที่ยวกับเอลซ่ารีบไปแต่งตัวกันเถอะ เปลี่ยนชุดกัน เดี๋ยวไปหาเอลซ่าดีกว่า เอลซ่า เอลซ่า เอลซ่าตื่น เอลซ่าตื่น รอแป๊บนึงนะแอนนา ถ้าขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ เฮ้ย เสร็จแล้ว ว้าว เราไปเที่ยวกันเถอะ โอเค เอ๊ะ แต่เราจะไปยังไงล่ะ นี่ไง ชีชู ชา ว้าว ไปกันเถอะ ไม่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 เอางั้นถอยถอยถอยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ชี ชู ชา ว้าว เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ว้าว มันพังเอาไปไม่ได้อะรถพังทำยังไงดี พังแน่เลยทำยังไงดี ต้องเข็นกลับบ้านแล้วแหละ เหนื่อยจังเลย ใช่ใช่เหนื่อยมาก ไปหาแม่กันเถอะหิวน้ำมากเลย แม่ปุ้ยคะหิวน้ำจังเลยค่ะ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ น้ำดื่มสิงห์
สดชื่นจังเลย เอ๊ะนี่มันลายใหม่นี่
ใช่ค่ะน้ำดื่มสิงห์เขาออกลายมาใหม่ล่าสุดนี้เป็นลาย Frozen ด้วยนะ และที่สำคัญนะแม่ปุ๋ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย ตามมาแล้ว นี่เลยค่ะปกติแล้วนะคะบ้านเรานะคะดื่มน้ำสิงห์กันตลอดอยู่แล้วนะคะแต่รอบนี้นะคะแม่ปุ๋ยสั่งน้ำดื่มสิงห์ลาย Frozen 6 แพ็คนะคะก็จะได้กล่องสุ่มตุ๊กตา1กล่องค่ะ แม่ปุ๋ยก็เลยสั่งมาเยอะเลยนะคะ
ว้าว
ไปงั้นเราไปแกะกล่องสุ่มตุ๊กตากันเถอะ
เย้
มาแกะกันเลยนะคะ
เย้
หนูยิ้มหนูแย้มอยากแกะอันไหนก่อนนะคะได้เลยแกะเลยค่ะแม่ปุ๋ยจะขยับตรงนี้นะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันมีอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้มันมีอันนี้ด้วยอ่ะมีแบบที่อยู่ในหนังอ่ะ
มันอยู่ข้างๆคืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อานา
อันนา
อานาหนูแย้มได้อันนาค่ะ
อ๋อน่ารักจังเลยค่ะ หนูยิ้มละค่ะหนูยิ้มละค่ะ
เป็นเซอร์ไพรส์นะ
เป็นเซอร์ไพร
เฮ้ยเอลซ่าเอลซ่าโอลา
ส์ น่ารักจังเลยค่ะ
ยังว่าต้องเป็นเอลซ่าเพราะว่ามันเกล็ดอันนี้มันเป็นอีกแบบเลย
โอลาฟค่ะ
ยังแกะแล้วนะ
ค่ะ ว้าวอะไรนะ
น่ารักเหมือนกันหรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อานาแม่ของอันนาเอลซ่ามั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่แม่ของอันนาเอลซ่าอาฮะอาฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ โห ฟุ้งอีกแล้วฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลยเป็นเหมือน
อุ้ยเหมือนยิ้มจะได้เอลซ่านะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หยิบออกมาง่ายๆเลยค่ะ
กระโปรงแบบนี้เหมือนจะใช่เหมือนจะใช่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 แล้วใช่แล้วค่ะใช่แล้ว เอลซ่า
โว้ วางเลยค่ะวางตรงนี้เลยท่ามกลาง
หนูแย้มแกะบ้าง
โห สวยจังเลยค่ะ
อ๋อ น่ารักหนูแย้มแกะ
น่ารักจริงๆด้วยค่ะ โอ้ ฟุ้งอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอลาฟ
โอ
อุ้ย
โอลา
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อะไรคะ อุ้ย หนูยิ้มเมื่อกี้หนูยิ้มมีหรือเปล่าเหมือนจะมีนะเปล่าข้างล่างข้างล่างเอาแล้วมือมันมีตัวแบบที่เสียบอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยมี นี่อันนี้ก็มีที่ตั้งด้วย
มี ที่ตั้งด้วย
อะไร
โอ้ยได้สีส้มอ่ะ มันเป็นเหมือนต้นโห นี่ไงร้อยโทเลยนะมาทีอัสใช่ไหมโอ้โห อันนี้คือร้อยโทมาทีอัสนี่คือที่เขาแบบหาทางออกไม่เจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี
ย้ำแกะแล้วนะที่อยู่ในป่าต้องมน
่ โอเคค่ะ ใช่ค่ะเขาหาทางออกไม่เจอ
ติดอยู่ในป่าต้องมนนะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีความหมายนะแต่ละอันน่ะ
อ๋อค่ะ โหอะไรนะ
คริสตอฟ
โห ได้คริสตอฟนะคะ โห
เป็นสีฟ้า
จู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 
คริสตา
โอ้โห หนูยิ้มได้คริสตัฟแล้
เหมือนกันเลยอ่ะโอลาฟก็เหมือนกัน
ววาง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  โอ้โห นั่งแล้วเท่เลยอ่ะ
ตาหนูแย้มบ้างกล่องสุดท้าย
เย้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ โอ้โห อะไรนะ
ไม่ใช่แน่นอนเพราะถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็นคนที่อยู่ในป่าต้องมน
เหรอ อ๋อ
แม่ของอันนาเหมือนเดิมตายิ้ม
แม่ของฮันนา เฮ้ยตายิ้มแล้ว
ไม่ใช่ฮันนี่มาเลนมันจะใช่
เฮ้ยสีส้มเป็นสีส้ม
ฮันนา
ฮะ
อันนา
แอนนาเหรอ โอ้มันถอดชุดได้ด้วยเหรอ นี่ไง นี่ไง
มันก็จะไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
นี่ไง โหตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรนะ
ฮันนี่มาเลน
ฮันนี่มาเรน แล้วก็อีกคนหนึ่งไรเดอร์
ไรเดอร์
โหอย่างนี้แม่ปุ๋ยก็ต้องสั่งเพิ่มอีกสี่น้ำอ่ะโห เราได้เหล่าตัวละครของ Frozen เนี่ย ดูสิ โอ้โห เดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปสั่งน้ำดื่มสิงห์ลาย Frozen เพิ่มนะคะ เราก็จะได้กล่องสุ่มตุ๊กตาแบบนี้
แต่ว่าไม่มีใครเป็นสองตัว
ให้เราสะสมนะคะ เราจะได้ครบทุกลายไหมนะ
แต่ว่าไม่มีใครได้สองตัวเนี้ย
แต่โชคดีนะที่บ้านเราอ่ะดื่มน้ำสิงตลอดไง
ใช่ แม่ปุ๋ยมั่นใจเราต้องได้แน่ๆค่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พวกเราหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ แล้วก็แม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย